กรอบนอกนุ่มใน สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้น่าได้อาหารแลงค่ะพี่น้องจ้าน้ำพริกกะปิจ้ะอาจจะเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะน่ากะตะแคงถ้วยแล้วค่ะมันก็เหี่ยละค่ะรอบนึง <laughs> แล้วก็ Natta ได้บะเขือยาวจ้ะบะเขือยาว ชุบไข่ทอดกับเกล็ดขนมปังแต่ว่าตอนแรกนะว่าสิใส่แป้งโกกีแต่ว่านัดไปซื้อมันเบิดเนาะค่ะนัดก็เลยไปได้ตัวนี้มาเกล็ดขนมปังของประเทศญี่ปุ่นนะคะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ แต่ว่าแซ่บด้วยจ้ะนัดลองชิมแล้วค่ะแซ่บดีแล้วก็เห็ดนางรมค่ะพี่น้องเห็ดนางรมชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้าหน่อไม้ดองแล้วก็บล็อกโคลี่ลวกผ่านน้ำค่ะแล้วก็แช่น้ำเย็นเนาะค่ะน้ำเย็นจัดเพื่อที่จะให้เขากรอบๆเนาะค่ะ เอาละค่ะมีแค่นี้ละจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะค่ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆกันกระนัดก็ไปกินจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัดเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้ามาจ้ะ ข้าวเหนียวถ้วยหน่อยนึง ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวก้นหม้อเนาะค่ะพี่น้องจ้าก็สิออกเหลืองๆเนาะค่ะมา แซ่บๆนำกันจำน้ำพริกกะปิก่อนจ้ะพี่น้องโอ้ยบ่ได้กินโดนเลยค่ะบ่มีบักแข้งเด้อจ้ะบักแข้งบ่มี <laughs> ซื้อบ่ได้หาซื้อบ่ได้ไปบ่ทัน อืม บอกเขาเลย อืม อืม แล้ว เห็ดนางรม ทอดกรอบแล้วค่ะ อืม แบบ มะเขือ มะเขือยาวมะเขือม่วงจ้ะ ชุบไข่ชุบเกล็ดอันนี้ ขนมปังทอดกรอบ ครับ หน่อไม้ ไม่กินโดนแล้วจ้ะหน่อไม้ อืม ครับ ว่าหายากแล้วจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะ สบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะ อืม ขึ้นอยาก กินผักหลายๆ หน่อไม้ หน่อไม้ดองกินพอหายอยากจ้ะ แต่ว่า กินดุบ่ได้นะจ้ะ พอมาอันนั้น ย่าน ย่านอันเคยยังล่ะ มันเยอะจ้ะ <coughs> เห็ดนางรมกับแซ่บ ตอนแรกว่าสิแกง เอ้ยมื้อหลัง แกงใส่หน่อไม้ คืออยากกินน้ำพริกกะปิมื้อนี้ กรอบนอกนุ่มใน เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า กินหน่อไม้หลายมันสิปวดแข้งปวดขาแม่นบ่จ๊ะ กินได้อยู่แต่ว่าอย่ากินหลายประมาณเนี้ยค่ะ เอามาเฮ็ดซุปเนาะจ้ะ ใส่งาพร้อม ก็แซ่บ เห็ดชุบแป้งทอดนี่ก็ กินกับเอ่อ sweet chili ก็เข้ากันคือกันจ้ะ เฮ็ดหลายแต่ว่ากินบ่เบิดดอกจ้ะ <laughs> กินผู้เดียว จ้าพี่น้องจ้านั่นก็อิ่มละค่ะนัดกินบ่เบิดดอกจ้านั่นก็เก็บไว้กินต่อเนาะค่ะก็อ่าจังได๋นั่นก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะอ่าถ้านัดไปซาก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจนาในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ